รู้จักเคอรี่ค่ะปกตินะคะก็จะใช้เอ่อเวลาสั่งของออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะสั่งมาลงที่หอเนาะคือเคอรี่มันดีตรงที่เราสามารถเก็บเงินปลายทางได้ด้วยบางทีไม่อยู่หออะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะโทรมา confirm ก่อน
คิดว่าที่ตอบโจทย์เพราะว่ามีความรวดเร็วอะค่ะแล้วก็ทำให้เราแบบสะดวกง่ายขึ้น
เคอรี่เอ็กเพรสส่งไวส่งชัวร์ทั่วไทยค่ะ